ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาวยี่สิบห้า ได้ดอกอาผ่อนนานสูงสุด สี่สิบแปด งวด
เอ๊ะตอนนี้แรปเตอร์เรามีส่วนลดเท่าไหร่นะ
นะครับ Raptor ใน Raptor สองจุดศูนย์ นะครับ มีส่วนลด หนึ่งแสน นะครับ ลดราคาตัวรถไปเลยนะครับ ในรุ่น Everest สิบ ตอนนี้ราคาตัวรถนะครับ
ล้านสอง
หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท เหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในรุ่น Everest สิบ นะครับ
ก็ลดไปอีกหนึ่งแสนเหมือนกัน
ลดไป หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ
อืม
ในรุ่น Everest สิบ สำหรับรุ่น Everest Sport นะครับ ก็ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไทเทเนียมขับสอง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไทเทเนียมขับสี่ ก็ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับรุ่นพิเศษที่ตอนนี้เป็นโปรเดียวกับในงานมอเตอร์โชว์นะครับ มาเยี่ยมชมโชว์รูมได้นะครับ ตอนนี้ รถแทบจะมีให้ดูทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นรุ่นที่เป็นรุ่นพรีเมียมหน่อย อย่างเช่น Everest Platinum นะครับ
แล้วก็ตัวใหม่อย่าง
แล้วก็ตัวมาอย่าง เอ็มเอสอาร์ทีนะครับ
เอ็ม เอสอาร์ทีอ่า
อ่ะ เอ็ม เอส อาร์ ที รถมีสองสีนะครับ มีสีเทาบอลอะไรนะ
Command Command Grey
Command Grey นะครับ
อ่าแล้วก็สีดำ
English หน่อย สีดำก็จะเป็น Black Black อะไรนะ
Absolute Black
อ่า Absolute Black นะครับสำหรับรุ่นสีดำ
สี อ่าเพิ่มเติมสีเทาเนี่ยเป็นสีพิเศษนั่นหมายความว่าอาจจะต้องมีการ
เพิ่มเงิน
อ่า
นะครับ แต่ Ford เพิ่มสีค่าสีรถไม่แพงครับ อย่างมากก็ หนึ่งหมื่น นะครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
สวัสดีครับ ครับ ได้ครับ ได้ได้ครับ โอเคครับ
เดี๋ยวรอพี่แจ็ครับสายลูกค้าสักแป๊บหนึ่งครับผม
ครับ
ผมบอกแล้วคนนี้เขาฮอตลูกค้าโทรหาตลอดเวลาอยู่แล้วแหละ อ่าเมื่อกี้นะครับพี่แจ็คพูดเรื่องของโปรโมชั่นไปแล้วนะครับว่ารถรุ่นไหนมี โปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับส่วนรถตัวรถจากเดิมเท่านี้ลดราคาเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวรอพี่แจ็คสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามีเรื่องต้องคุยกันต่อนะฮะ นะครับถ้าลูกค้าท่านใดว่างนะครับตอนนี้ก็เข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมของเราได้นะครับ Ford ราชพฤกษ์ พระรามห้านะครับ สำหรับให้พูดถึง เอ็ม เอส อาร์ ที เหรอครับ เหรอ <laughs> จริง เอ็ม เอส อาร์ ที เนี่ยกิ๊มอยากให้ให้ทุกทุกทุกคนลูกค้าทุกคนไปเยี่ยมชมตัวจริงกันที่งาน Motors Expo กันมากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่า พูดอ่าพูดไปตอนนี้ครับก็เหมือนอาจจะหาว่าขายของหรือเปล่าแต่ อ่าแน่นอนเราขายของอยู่แล้ว <laughs> แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าทุกคนเห็นตัวจริงเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจที่ง่ายขึ้นเพราะว่าในตัวรถสวยจริงๆผมผมยอมรับเลยว่าตัวรถสวยจริงๆ ฉีก ฉีกออกไปเลยนะครับเพราะโดยปกติแล้วแนวฟอร์ดเราจะขายแต่รถกระบะที่เป็นเชิงพาณิชย์ใช่ไหมครับรถกระบะเชิงพาณิชย์สายออฟโรดสายลุยแต่ ในในสิ้นปีนี้เราออกมาอีกตัวหนึ่งสำหรับสาย on road สำหรับสายซิ่งเลยก็ว่าได้นะครับด้วยเรื่องของการ ปรับใหม่ทั้งหมดเรื่องของช่วงล่างเรื่องของการออกแบบดีไซน์ต่างๆแต่ที่สำคัญเรื่องของออปชันความเป็นผู้นำทางออปชันของ Ford ยังอยู่แบบเดิมนะครับอะไรให้ยังไงก็ให้แบบนั้นไม่มีการตัดลดอะไรทั้งสิ้นนะครับอ่ะมาละคืนไมค์ก่อนเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้ง หนึ่งพันแปดร้อย คนนะครับ
เอ้ยเมื่อกี้ขึ้นแล้วหมื่นสองละ
หมื่นสองพัน
อ่า
โอ้ผมไปรับสายลูกค้าแป๊บเดียวโทรท่านผู้ชม หมื่นสองพัน ครับก็ตอนนี้โชว์รูมเราก็จะมีธีม Christmas Day นะครับใกล้ที่จะถึงมาแล้วในเดือนเดือนหน้าปะน้อง
เดือนหน้าเดือนหน้าธันวาคมเดือนหน้าธันวาคม
อ๋อเดือนหน้าแต่ว่าเตรียมการไว้
ใช่ก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้านะครับเดี๋ยวพี่แจ็คแต่งตัวเป็นซานตาคลอส
ล่วงหน้า ใช่ครับเดี๋ยวจะมาแจกของขวัญให้กับลูกค้านะครับแล้วก็คนดูนะก็
อ้าวคุณดาวดีครับ
ก็มาเยี่ยมชมโชว์รูมได้นะครับสนใจรถรุ่นไหนอยากทราบแคมเปญอยากดูชุดแต่งนะครับก็มาคุยกันได้นะครับหรือว่าจะ add ไลน์นะครับหาผมบอกเบอร์หน่อย ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง สี่ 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 หนึ่ง นะครับโทรเข้ามากันได้โทรทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ
แอดไลน์ได้ไหม
add ไลน์ได้ครับ add ไลน์ก็เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรได้เลยนะครับอ่าฮะนี่ครับจองรถเนี่ยครับตอนนี้คริสต์มาสรอเดือนหน้าใช่ไหมครับแต่ว่ามาจองรถกับแจ็คไม่ต้องรอถึงเดือนหน้าครับได้เลยเดือนนี้นะครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อคิมคิมมอนนะครับคิมมอนนะครับตุ๊กตาน่ารักแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับต้องตุ๊กตาคิมมอนนะครับรับเป็นของขวัญนะครับอ่า
คิมมอนคิมมอน นะครับ
Christmas Day ได้เลยนะครับ
ครับ
จากแจ็คนะครับ
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับยังตัดสินใจไม่ถูกว่าอยากจะเลือกซื้อรุ่นอะไรดีหรือว่าอยากจะแต่งรถไปแนวไหนดีสไตล์ไหนดีสามารถเข้าไปรับชมรถตัวอย่างได้
ที่ช่อง YouTube ผมนะครับแจ็คแป๊บเดียวเว้นวรรคขายฟอร์ดนะครับหรือถ้าลูกค้าอยากลองสมรรถนะรถแบบดุๆนะครับเดี๋ยวแจ็คพา
<laughs>
น้องกิมไปลองกับลูกค้า
เอาละล่าสุดโดน
นะครับ
<laughs> ร้องเรียน
ล่าสุด อย่าพูดสิล่าสุดโอ้ไม่อยากเล่าเลย
ทำไม
เหมือนจะโดนร้องเรียนครับเมื่อพาลูกค้าไป test drive มานะครับลูกค้าลูกค้าก็ขับเร็วไปหน่อยนะครับ Raptor สามจุดศูนย์ เรานะครับขับเร็วไปหน่อยโดนไปเลยหนึ่งร้องเรียนนะครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเป็นลูกค้าขับไม่ใช่ผมขับ ครับ
น่ะนั่นหมายความว่าตอนนี้ใครอยากลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากจะ ลองเรื่องของความเร็วความแรงนะครับสำหรับ Raptor สามจุดศูนย์ วี หก Twin Turbo เราก็มีให้ test ได้เหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ มีทุกรุ่น นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส ดี บี แอล Sport Wildtrak วี หก Raptor วี หก เราก็มีนะครับ Everest ก็มีเหมือนกัน
คำถามจากทางบ้านและ เอ็ม เอส อาร์ ที จะมีให้ test ได้ไหมครับคุณกิม
โอ้โห เอ็ม เอส อาร์ ที เนี่ย ตอบยากมากๆเลยครับว่าจะมีให้ test ได้ไหมเพราะว่าตอนนี้รถจำกัดการผลิตหรือว่าการจองอยู่แค่สองร้อยคันตอนนี้เท่านั้น
แต่บริษัทเราผลิตนะ อาร์ เอ็ม เอ เราผลิตนะ
ก็โอ้โหก็ว่ายากเหรอก็ต้อง
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาคำตอบมาให้นะครับสำหรับรถ
อ่ะต้องขายก่อน อ่า
test drive เอ็ม เอส อาร์ ที แล้ว Platinum วี หก ผมได้ยินข่าวแว่วๆมาเหมือนจะมีนะ มีไหม
เจ็ดสิบสามสิบแล้วกัน
เจ็ดสิบคือ
ไม่มี <laughs> มีมีกันสิคือมีมี
อ๋อ โอเค เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่ได้ข่าวแว่วๆมาจากวงในลึกๆนะครับว่าจะมี
อ่ามีโอกาสเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะมีรถ test drive
Everest Platinum วี หก ให้ลูกค้าได้
test drive กัน
test drive ได้ลองสัมผัส
ใช่
ความความเป็นขุมขุมพลัง วี หก นะครับ
ใช่แล้วก็ความพรีเมียมในนั้นพรีเมียมด้วยเรื่องอะไรเบาะนั่งต่างๆระบบต่างๆของตัวรถรวมไปถึงเครื่องเสียงที่เราให้เครื่องเสียงของ บี แอนด์ โอ
สิบสอง ตำแหน่งนะครับมากกว่า
สิบสองตำแหน่งบวกซับวูเฟอร์
มากกว่า Raptor
กระหึ่มแน่นอน
สามจุดศูนย์อีกนะครับ
ใช่ครับลูกค้าท่านไหนที่แบบว่า หูเคลือบทองหน่อยๆอ่ะอ่าผมว่าถูกใจแน่นอน
ครับ ที่ชอบอ่าหลงรักอ่าหลงรักในเสียงเพลงนะครับ
ครับ
ชอบใช้ดนตรีอ่าเป็น
บำบัดบำบัดจิต
อ่าบำบัดจิตหรือว่าเป็นดนตรีชีวิตอะไรนะชีวิตอะไรนะวะดนตรีนำทางน่ะดนตรีนำทางอ่ะ
เพื่อชีวิตอะเพื่อชีวิตอะเราจะสร้างอ่ะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เจอในรุ่น Everest Platinum นะครับ แต่แต่แต่ถ้าลูกค้าออกในรุ่นที่เป็นปกติแต่อยากได้เครื่องเสียง บี แอนด์ โอ ทำให้ได้ไหมหลังไมค์นะครับ ผมทำไปหลายคันแล้วนะครับ
น่าหลังไม้ว่ะ
เครื่องเสียง บี แอนด์ โอ ในรุ่นที่ไม่ใช่ Platinum นะครับ อยากได้นะครับราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเครื่องเสียง
ใช่
บี แอนด์ โอ
แต่ถ้าพี่แจ๊คขายแพงติดต่อผมได้ผมขายถูกกว่า
แต่ถ้าผมขายแพงนะครับไม่เป็นไรหาที่อื่นได้ไม่ไม่ซีเรียสนะครับ
แจ็คส่งไปที่นั่นไปกี่คันแล้วครับผม
แพลตินัมผมส่งไปประมาณสิบคันแล้วครับ
อันนี้จริงหรือโม้เนี่ย
จริงนี่
อ๋อ
จริงนี่
เออ
สิบคันเนี่ยลบออกไปสักสามสองสามคันน่ะที่ยังไม่ได้ส่งนะครับ
มี สีอะไรบ้างสิบคันเนี่ยที่ส่งไป
ที่ผมได้ส่งไปคันแรกสองคันแรกจะเป็นสีดำก่อนนะครับแพลตินัมแล้วก็ มาเป็นสีบอลสีเทาดำ ล่าสุดเพิ่งส่งสีขาวไปนะครับ
ครบทุกสีเลยเนี่ย
ผมได้ส่งแค่แทบครบทุกครบทุกสีครับสำหรับแพลตินัมยกเว้น
พูดถึงพี่ปานหมด
พี่ปานอยู่ในไลน์นี่ไหมครับพี่ปานอยู่ในไลน์ไหมครับ อ๋อ ถ้าพี่ปานอยู่ในไลน์นะครับโอ้เป็นลูกค้าที่น่ารักของผมอีกหนึ่งท่านนะครับต้องขอบพระคุณมากๆเลย
ขอบคุณครับ
นะครับ ไปติดตามเพจลูกค้าผมได้นะฝูงบิน Platinum วี หก นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับไปคอมเมนต์ให้ความรู้กันนะครับในรุ่นนี้นะครับ ลองไปดูรถพี่ปานได้ครับอ่าอย่าได้ไปใกล้ๆเขาเลยนะ รอบข้างเนี่ยอาจจะดูเดิมนะครับแต่ว่าไม่เดิมนะครับสำหรับรถพี่ปานผมได้ข่าวว่าไปจูนมาแล้วด้วยนะครับ
หมกอยู่หมกอยู่ หมกอยู่หมกอยู่
ได้ข่าวว่าไปจูนมาแล้วด้วยสำหรับ Everest Platinum วี หก นะครับไปจูนมาแล้วนะครับ ก็อย่าได้ไปดันแกเชียวนะครับคันสีบอลเงินใส่เบรกแบมโบ้ส้มนะครับถ้าไปเจอแกเนี่ยอย่าอย่าได้ไปดันเขาเลยนะครับ อ่า
อยากแต่งมอไซค์ว่ะพี่
สบายสบายก็คุย
เออ อยากแต่งมอไซค์อะ
เราไปมอเตอร์โชว์ไหนบ้างเอ็กโปเอ็กโป
ตารางยังไม่ออกเลยพี่
ตารางไม่ออกเลย
ยังไม่ออกเลย
วันที่ วันที่อ่ะ
ไหนทำที่ตรงไหน
ตารางยังไม่ออกเลยอะ
วันที่มอเตอร์โชว์เนี่ย รู้สึกว่าจะวันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่สิบ
สิบธันวา
นะครับสิบธันวา ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน
ยี่สิบเก้าพฤศจิ ถึงสิบธันวา
ถึงสิบธันวาคม
ลูกค้าถามว่าเอ่อ เอเวอเรสต์ตัวไหนเนี่ยตอนนี้ราคาดีสุด
ลูกค้าเหรอ
โหไม่ใช่หรอก
เอเวอเรสต์ที่ราคาดีสุดผมว่าน่าจะเป็นเอเวอเรสต์สิบนะครับที่ได้ส่วนลดมากถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาทราคาตัวเลสราคาตัวรถเหลือเพียง
จาก
หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับในรุ่น เอเวอเรสต์สิบนะครับ
ทำไมถึงต้องเลือกเอเวอเรสต์เอเวอเรสต์เทนครับผม
น้อง น้องเดี๋ยวให้น้องกิมอธิบายครับทำไมถึงว่าต้องเลือกรุ่นนี้
อ้าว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 
ก็ถาม product บ้างถามโหถามเซลล์เยอะแล้ว
เราเสริมไงเดี๋ยวเสริมให้เอาเราเอากันดิ
อันดับแรกนะครับ เรื่องระบบความปลอดภัยก็มาให้เพียบพร้อมนะครับในรุ่น Everest สิบนะครับ
อ่ะเช่นเช่นเช่น
เช่น Cruise Control ก็มีให้นะครับเบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold ก็มีให้นะครับระบบ อี เอส พี Traction Control ก็มีให้แล้วก็โหมดการขับขี่ในรุ่นนี้มีให้ทั้งหมดสี่โหมดนะครับโหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงแล้วก็โหมดถนนลื่นที่มาให้ครบครันในรุ่นตัวเทนนะครับและที่สำคัญช่วงล่างก็ยังเป็น วัดลิงก์ให้นะครับ น้องมีอะไรจะเสริมไหมสำหรับรุ่นเทน
<laughs> มีครับก็คือจริงๆอ่ะรุ่น Everest Trend เป็นรุ่นเริ่มต้นของของเราเนาะของ Ford เนาะนั่นหมายความว่า Everest Trend เราให้เป็นเบาะหนังตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นของ Everest เลยใช่และที่สำคัญมีนี่ด้วย
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
Wireless Charger
อู้แจ๋วเลย
แท่นชาร์จไร้สายนี่
อู้แจ๋วแจ๋วเลยถ้าอย่างนี้แจ๋วเลยแจ๋วเลย
เป็นไงเป็นไง ที่อื่นไม่มี
อืม
เออ
เบาะเบาะอ่าเบาะฝั่งคนขับก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ
ใช่ปัดปัดเท่าไหร่
ปรับแปดระดับ ใช่ไหม
เออใช่ใช่
โอเค ปรับแปดระดับนะครับ แล้วก็ในส่วนของคนนั่งก็เป็นแบบเลื่อนมือปกตินะครับ
ใช่
ก็ค่อนข้างครบครันครับในรุ่นนี้ แล้วก็มีกล้องถอยหลัง
อืม
มีเซ็นเซอร์ด้วยไหมน้องอ่า
เซ็นเซอร์หลัง
เห็นไหม มีเซ็นเซอร์ด้วย
อืม
ก็ครบครันนะครับในรุ่น
ใช่
Everest สิบ
ไฟหน้าออโต้อีกเป็น แอล อี ดี ด้วย
ไฟหน้าออโต้เป็น แอล อี ดี ไฟตัดหมอกก็เป็น
แอล อี ดี
อ่า และมีระบบช่วย ส่องสว่างขณะหักเลี้ยวพวงมาลัยให้อีก
มา
นะครับ
มันมันช่วยอะไรเนี่ยมันช่วยอะไร
ช่วยส่องสว่างครับ
เอาเออเออ
เขาก็บอกอยู่
มันช่วยอะไรมันช่วยยังไงอ่ะ
เวลาหักพวงมาลัยไปทางด้านขวานะครับ ไฟตัดหมอกจะติดให้นะครับ ช่วยส่องสว่างขณะเลี้ยวนะครับ
อืม
หักด้านซ้ายเขาก็ติดให้นะครับ
อืม
ที่สำคัญ แต่งออกมาแล้วเนี่ยยังหล่อ หล่อมากเลย นะครับ ในรุ่น Everest สิบ นะครับ เดี๋ยวเชิญเซลล์ผู้มีเกียรตินะครับ ชื่อคุณลัตตี้นะครับเป็น top sales ประจำโชว์รูมของพระรามห้าของเรานะครับ
ใช่ครับคุณลอตตี้ครับ ใช่ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เปลี่ยนเวรครับเปลี่ยนเวรเปลี่ยนเวร
เดี๋ยวกันนะ
เปลี่ยนเวรเปลี่ยนเวร
สแตมป์นี่สแตมป์ดิ
อาแตม
น้องเมื่อกี้เข้าจากไหนอะ เข้าจากไหน เมื่อกี้เข้าจากไหน
อันนี้ของ
โห
เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้ต้องเครื่องนู้นแล้วดิมันสองคน
เดี๋ยวแตมให้แตมมานั่ง
อืม อันนี้ของเพจเพจของเราอ่ะอันเนี้ย
อ๋อ
อันนี้เพจของเราอันนี้ YouTube ของของพระรามห้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทางบ้านนะคะสวัสดีค่ะ ลัตตี้นะคะที่ปรึกษาการขาย Ford พระรามห้าค่ะทีมงานหวานเย็นนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ท่านใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ โอ้โห โอ้โหคนเข้ามาดูเยอะมาก
ร้อยกว่า
ร้อยกว่านะคะอ่าน้องสแตมเชิญค่ะน้องสแตมฟีเวอร์นะคะท่านนี้
เร็วพี่ทำโพลอยู่ว่าชอบใครซ้ายกับขวา
หน้าตาวันนี้
อ่า
สวัสดีค่ะ ไม่ได้แต่ง สวัสดีลูกค้าค่ะ
วันนี้เรามาจอยๆกันนะคะใครอยากทราบข้อมูลในส่วนไหนอยากรู้โปรตัวไหนค่ะอยากสอบถามรุ่นรถตัวไหนสอบถามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็จะมาในส่วนของตัวการเปิดตัวของตัวเจ้าตัว Ranger นะคะ Ford Ranger เอ็ม เอส อาร์ ที นั่นเองนะคะตัว สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก ของเรานั่นเองค่ะตอนนี้ราคาเปิดแล้วนะคะ อ่าพี่ๆท่านใดที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังลังเลตัว Ford อยู่ว่าอยากได้เป็นรุ่นย่อยตัวไหนนะคะตัวนี้ก็น่าสนใจค่ะเป็นกระบะตัวเตี้ยที่ได้ตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ แถมได้ตัว วี หก ด้วยนะคะ ราคาน่ารักนะน้องแตมเท่าไหร่คะ
หนึ่งหนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
ใช่ ค่ะ ราคาแบบไล่ๆ Raptor สองจุดศูนย์
ใช
เลยนะคะเนี่ยตัวนี้
่ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจก็คือลูกค้าสามารถที่สั่งจองได้เลยนะคะ เราก็พร้อมมีอ่าระยะเวลา
เปิดรับจองอ่า
อ่ารับจองก่อนแล้วก็เดี๋ยวขับก่อนเท่ก่อนดีกว่า
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คืออ่าสำหรับผู้ผลิตนะคะ ก็จะเป็นของ อาร์ เอ็ม เอ ค่ะ อาร์ เอ็ม เอ เราเป็นผู้ผลิตสำหรับตัวรุ่นนี้เลยนะคะ Ford เอ็ม เอส อาร์ ที นะคะ เราเปิดรับจองแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่แบบกำลังแบบรอมอเตอร์โชว์ก็คือตัวนี้ไม่ต้องรอนะคะ สามารถรับจองได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจได้ก่อนเนาะ
ใช่
ได้คิวก่อน ขับก่อนเท่ก่อน
ใช่จองก่อนเท่ก่อนแน่นอนไม่ต้องรอค่ะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ตัวนี้ก็คือแบบแต่งเต็มมาจากโรงงานเลย สวยๆเลย ไม่ต้องไปทำเพิ่มเนาะน้องสแตมเนาะ
ใช่ค่ะก็คือล้อเขาก็คือดูเป็นแบบมิติมากก็แบบ
ใช่ อ่า ใช่
กระบะของเขานะคะด้านท้ายก็ดูแบบอ่าดูมีกิมมิคอะไรขึ้นมานิดนึงตรงด้านท้ายนะคะดูและสีรถของเขานะคะเป็นสีแบบพิเศษเลยที่แบบมันจะเป็นสีเทาแบบเทานมนมประมาณนั้น
อ่าใช่ ใช่ สีนี้แบบสวยค่ะ ตัวนี้ขายดีอะไรนะคะ
สวย
ใช่
ใช่
ค่ะ อ่า ขอบคุณ อ่า ทุกท่านนะคะ ที่กำลังกดไลค์กดคอมเมนต์อยู่นะคะ โอ้โห หลังบ้านแบบกระหึ่มมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ ด้วยความที่พอลูกค้าทราบราคาแล้ว แล้วก็แบบราคาจับต้องได้ พอๆกับตัว Raptor สองจุดศูนย์ ก็คือตอนนี้ค่ะ ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาเป็น เอ็ม เอส อาร์ ที กันค่อนข้างเยอะ หนึ่งเลยก็คือตัวนี้เป็นกระบะตัว สี่ ประตูแถมเป็นตัวเตี้ยที่ออปชันค่อนข้างแบบ full option มากๆเลย แล้วก็ระบบที่เพิ่มเข้ามานะคะสำ
ข่าวแล้วนะ
อ่า ในราคานี้คือน่ารักจับต้องได้อ่า
ใช่ ซื้อรถแล้ววันนี้อ่ะเราไม่ได้มีแค่
เขาบอกขอโปร เอ็กซ์ แอล เอส หน่อย
โปรเอ็กซ์แอลเอส
ขอบคุณมากค่ะ เอ็ม เอส อาร์ ที เนอะ อ๋อแต่งเหรอ
เขาขอโปรเอ็กซ์
อ๋อ
แอล เอส
อ่าได้ค่ะสำหรับโปร เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ เดือนนี้เราก็มีแบบจุกๆเลยค่ะ ราคาตัวรถ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซื้อท่านท่านใดที่ซื้อกับทางพระรามห้าหรือทีมงานหวานเย็นราคานี้พวกเราสองคนไม่ขายนะคะน้องสแตมราคาเท่าไหร่คะ
เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เท่านั้นค่ะ ที่ไหนไม่ขายที่เราขายนะคะ ราคานี้ตึงๆเลยค่ะ พร้อมชุดแต่งเต็มรอบคันหล่อๆนะคะอ่าท่านใดที่อ่าอย่าลืมเซฟคลิปนี้นะคะ
ตึงตึง
ท่านใดที่บอกว่าซื้อกับทีมงานหวานเย็นหรือน้องสแตมน้องลัตตี้นะคะ เดี๋ยวเราจัดชุดแต่งจุกๆให้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะน้องสแตมอ่าหรือท่านใดอยากได้เป็นในส่วนของตัวดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ของเราก็มีนะ เราจัดโปรให้เหมือนกันค่ะอ่านะคะอ่าเดี๋ยวขอดูคอมเมนต์นิดนึงนะคะ ลูกค้าคอมเมนต์แตกมากเลยค่ะอ่าและที่สำคัญค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะท่านใดที่แบบอารอมอเตอร์โชว์ตอนนี้น้องรัฐกับน้องสแตมแจ้งเลยว่าไม่ต้องรอนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นที่โชว์รูมกับมอเตอร์โชว์ตัวเดียวกันค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มาออกรถกับทางพระรามห้าหรือว่าทางทีมงานหวานเย็นนี่เลย เรามีนี่ค่ะ กระเป๋าล้อลากหรูๆค่ะแบบนี้ค่ะ จะเดินลากหรือจะนอนลากก็ได้นะคะอันนี้อ่าพรีเมียมสุดๆค่ะรับไปเลยกระเป๋าล้อลากค่ะหรือท่านใดไม่ชอบกระเป๋าล้อลากเรามีตัวนี้ค่ะ อ่าตุ๊กตาค่ะ นี่เลือกสีได้ด้วยนะคะมีสีเยอะเลย จะซื้อรถหรือซื้อตุ๊กตาเอ๊ะหรือจะซื้อตุ๊กตาแถมซื้อรถนะคะตรงนี้เราแจกด้วย
สี่
อ่า กระเป๋าล้อลากก็ได้นะคะหรือตุ๊กตาเลือกได้เลยนะคะจัดให้จุกๆเลยค่ะ อ่า ชอบค่ะชอบแจกค่ะ
อยากแจกค่ะมาซื้อรถค่ะ
ค่ะพี่พี่ท่านใดอยากทราบในส่วนข้อมูลตัวไหนของรุ่นไหนสอบถามคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ อ่า ค่ะ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้นะคะ
ของเรานะคะมีโปรก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีหลายรุ่นเลยเราเริ่มต้นตั้งแต่รุ่นแท็บ
ใช่
เอ็กซ์ แอล เอส ได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กี่ปีคะตัวนี้
อ่าปกติแล้วสี่สิบแปดงวดน้องสแตม
แต่รู้สึกว่ามันน้อยไป
เท่าไหร่ดี
หกสิบงวดไปเลย
คุณพระคุณเจ้าบ้าไปแล้วหกสิบงวดโอ้โห ซื้อที่ไหนได้เนี่ย
นั่นน่ะสิ
ที่ไหนคะซื้อที่ไหนได้
ที่ Ford RMA พระรามห้าค่ะ
เท่านั้นค่ะ และท่านใดที่คลิปอ่าเซฟเป็นรูปนะคะของน้องสแตมกับน้องลาตี้นะคะที่กำลังไลฟ์สดอยู่บอกเลยค่ะว่าตอนนี้เราไม่ได้แถมแค่นี้นะคะชุดแต่งจุกๆใส่ให้ด้วยค่ะและก็นี่ค่ะจองกับพระรามห้าเรามีกระเป๋าล้อลากให้ด้วยนะคะ
อ่ะตอบ
และโปรโมชั่นเดียวกับมอเตอร์โชว์ไม่ต้องคอเข้างานค่ะพระรามห้าเรายินดีต้อนรับค่ะ อ่ะหรือท่านใดอยากได้โปรโมชั่นของรุ่นไหนรุ่นย่อรุ่นไหนสงสัยสอบถามได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ที่สำคัญอยากจะบอกว่า เอ็ม เอส อาร์ ที ก็เป็นตัวที่เปิดตัวเข้าใหม่และพระรามห้า อาร์ เอ ของเราค่ะบริษัท อาร์ เอ ของเรานะคะเป็นผู้ผลิตรุ่นนี้นะคะแล้วก็วางจำหน่ายนะคะท่านใดอยากได้ก่อนจองคิวได้ก่อนเลยนะคะเราเปิดรับจองเรียบร้อยค่ะสามารถทักเข้ามาได้เลย
ขับก่อนเท่ก่อนแน่นอนค่ะ
ใช่ อ่า อันนี้ <laughs> ค่ะ
หรือว่าต่อไปจะเป็นรุ่นไหนดีรุ่นสปอร์ตดีกว่าอ่ะเราแจ้งแท็บไปแล้วแล้วก็
อ่า ขอราคาขอราคา
ติดตัว
เอ็ม เอส อาร์ ที อีกรอบดีกว่าเผื่อลูกค้ายังจำไม่ได้
เอ็มเอสอาร์ ที นะราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน
เก้าพันบาทเท่านั้นค่ะ
บาทค่ะ
อ่าสำหรับรุ่นนี้จะราคาลูกค้าอาจจะสงสัยว่าราคาใกล้ๆแรปเตอร์เลยจะไปรุ่นไหนดีอยากจะบอกว่าต้องจัดทั้งสองรุ่นค่ะเพราะว่าสวยและดูดีลงตัวคนละแบบนะคะถ้าแรปเตอร์ก็จะเป็นแนวแบบออฟโรดเลยนะคะส่วนออฟโรดแบบทางแบบทางหินทางขรุขระแต่ถ้าเป็น เอฟ เอส อาร์ ที จะเป็นทางเรียบนะคะเป็นกระบะตัวเตี้ยสี่ประตูตัวเตี้ยที่แบบออปชั่นเต็ม full option มากและราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แถมลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ อาร์ เอ ของเราเป็นผู้ผลิตนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถจองคิว <laughs> จองคิวรับคิวก่อนขับก่อน
เท่ก่อนค่ะ
เท่ก่อนค่ะ โอ้โหมีเอฟเฟกต์ให้ด้วย โอ้ยเอฟเฟกต์ และท่านใดค่ะที่สนใจรถฟอร์ดเป็นเจ้าของ
เยอะอยู่นะ
พอแล้วหมดมือนะคะ นอกจากจองกับทางเราแล้วนะคะเรามีในส่วนของตัวนี้ โอ้โหตุ๊กตาโทรศัพท์ไม่รับแล้วมั้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย นี่เลยค่ะ เรามีตุ๊กตาแบบนี้หล่อๆแบบนี้ค่ะ นี่เลือกได้เลยน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ซื้อแล้วมันดูไม่เท่ค่ะ มารับมาจองรถฟอร์ดดีกว่ารถแถมให้ด้วยพอแล้วพอแล้ว นี่น่ารักน่ารักนะคะ นี่น่ารักเหมือนน้องเซลเลย อ่า ตัวนี้ก็น่ารักนะคะ พอแตมพี่ชอบสีชมพูน่ารักมาก
มีหลายสีค่ะ ไปให้น้องๆหนูๆนะคะหรือว่าคุณแฟนนะคะ
โอ้โห สนุกเลย
ตุ๊กตาน่ารักมากเลยนะคะ
อ่า
ลูกค้าเป็นกล่องสุ่มเนาะตัวนี้
ใช่
เราจะจิ้มแบบเราจะเลือกไม่ได้นะคะ เราเป็นแบบกล่องสุ่มนะคะเทรนช่วงนี้มาแรง
สนุก เทนช่วงนี้นะคะ นี่กล่องสุ่มค่ะอะไรวันนี้ โอ้ยพอละมั้ง
เราจะได้ตัว secret หรือเปล่านะ
พอเถอะพอเถอะ อ่า ต้องมาลุ้นกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ จองรถกับทางพระรามห้าวันนี้ และทีมงานหวานเย็นค่ะ อย่างที่บอกไป จองค่ะ ได้ตัวนี้ด้วยกระเป๋าล้อล่างนะคะ แบบพรีเมียมเลยนะคะ บรรทุกได้เออเขาเรียกว่าบรรทุกว่าสั้น ใส่ได้เยอะด้วย อ่า ไม่เชื่อลองดู ว่าสไลด์ได้ไกลไหมลองดู นี่อ่าฮะ นี่เราลองนี้เลยนะคะ อ่าพี่ท่านไหนอยากรู้ทราบโปรโมชั่นตัวไหนคะสอบถามได้เลยนะคะ อ่า ต้อนรับหน้าหนาวค่ะ ต้อนรับอ่าเข้าสู่ช่วงปลายปีนะคะ จะไปเที่ยวปลายปีต้องมีรถใช้นะพี่ อ่า แล้วเดินทางต่างจังหวัดกระบะนี่สำคัญเลยหรือจะเอเวอเรสต์นะคะ ขับขี่ปลอดภัยแล้วก็ขับสบายด้วยนะคะ ต้องหาของขวัญให้ตัวเองสักหนึ่งชิ้นนะคะแน่ อ่ะ <laughs> และที่สำคัญค่ะ อย่างที่น้องนัทบอกไปเมื่อช่วงต้นคลิปนะคะ เราได้เปิดตัว Ford เอ็ม เอส อาร์ ที แล้วเดี๋ยวไปรอชมในงานมอเตอร์โชว์นะคะ แต่ณตอนนี้พระรามห้าเราเปิดรับจองคิวแล้วนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ตัวนี้เป็นกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยนะคะ ออปชั่น full มาก ๆ เลย สงวนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นค่ะ
เท่านั้นค่ะ
อ่า จองก่อนได้ก่อน ขับก่อนเท่ก่อนค่ะ
เท่ก่อนค่ะ
อ่า ตัวนี้นะคะ
จองได้ที่ Ford RMA พระรามห้านะคะ
ใช่แล้ว